ไม่ใช่ใบนี้นี่มันรู้ว่าใบนี้ ใบนี้หรือเปล่า โอ้โอ้เชิญเข้ามาก่อนสินักเดินทาง เอาเข้ามาเข้ามาเข้ามา อยากใช่ค่ะดูไพ่ของท่านดูหน่อยไหมล่ะเอาไหนดูสิไหนดูสิอะไรทำให้ท่านเดินทางมาไกลถึงอาคาน่านครแห่งโชคชะตาแห่งนี้กัน โชคลาภความปรารถนา หรือพลัง ใช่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  ที่แห่งนี้มีทุกอย่างที่ท่านปรารถนาหากท่านตีความรูปแบบที่เกิดขึ้นรอบตัวท่านได้ดีพอ ไหนๆก็ไหนๆแล้วถือว่าเป็นบริการก่อนการขายก็แล้วกันข้าจะแนะนำเหล่าผู้เล่นสำคัญในเกมแห่งโชคชะตาของอาคาน่าให้ท่านได้ฟังก่อนเป็นไง สูงขึ้นไปบนท้องฟ้าด้านบนของอาคาน่าที่นั่นคือที่อยู่อาศัยของเหล่า Archetypes ตัวตนแห่งรูปแบบที่ก่อร่างสร้างโลกแห่งความเป็นจริงขึ้นด้วยมือของพวกเขา สายตาของพวกเขามองลงมายังความโกลาหลวุ่นวายของโลกมนุษย์และคัดสรรเหล่ามนุษย์ผู้มีสายตาล้ำลึกให้ไปรับใช้พวกเขา ทำให้รูปแบบของพวกเขาแข็งแกร่งยิ่งขึ้นและแน่นอนเมื่อรูปแบบของ Archetypes แข็งแกร่งขึ้นเท่าไหร่โชคชะตาของโลกแห่งความเป็นจริงก็จะแปรเปลี่ยนตามความต้องการของพวกเขามากขึ้นเท่านั้น และหนึ่งใน Archetype ที่ถูกเรียกได้ว่าอยู่จุดสูงสุดของห่วงโซ่โชคชะตา ก็คืออาคาน่าคามิลผู้ที่คอยจ้องมองลงมาจาก High Arcana รูปแบบของเธอนั้นแม้จะดูมั่วซั่วสเปะสปะแต่ก็ทรงพลังพลังของเธอมาจากความสามารถในการปฏิเสธความคาดหวังและความประหลาดใจคามิลจะแข็งแกร่งที่สุดเมื่อเธอดูเหมือนจะอยู่ในจุดที่อันตรายที่สุด ซึ่งก็ไม่มีมนุษย์หรือแม้แต่ Archetype ตนใดที่จะเดาได้ว่าเธอมีแผนที่จะใช้พลังเหล่านั้นเพื่ออะไรกันแน่ แต่ก็ไม่ใช่ว่า Archetype ทุกตนจะมีเป้าหมายในการควบคุมโลกให้เป็นอย่างที่พวกเขาต้องการซะหมด อาคาน่าลูเชียนคือหลักฐานที่โดดเด่นของคำกล่าวนี้ เขาคือผู้ที่เชื่อในความสมดุลผู้ที่คิดว่าไม่ควรมี Archetype ตนใดที่จะมีอำนาจในการกำหนดชะตาของโลกได้อย่างเด็ดขาดเพียงผู้เดียว โดยปืนคู่ใจสองกระบอกของเขาหนึ่งกระบอกทำหน้าที่เสริมพลังให้กับรูปแบบส่วนอีกหนึ่งทำหน้าที่ทำลายพวกมัน ลูเชียนทำหน้าที่ในการปกป้องความเป็นระเบียบในโลกที่แสนเปราะบางแห่งนี้แม้ว่าจะมี Archetype จำนวนไม่น้อยที่จ้องจะใช้ประโยชน์จากช่องว่างทางอำนาจที่เกิดขึ้นจากการปรับสมดุลของเขาก็ตาม ซึ่งหนึ่งใน Archetype ที่ไม่เคยปล่อยให้โอกาสเหล่านั้นเล็ดรอดออกจากขากรรไกรของเขาไปก็คืออาคาน่าไทม์เคนช์ผู้ที่เป็นดังตัวแทนของความมั่งคั่งและพลังของอาคาน่า เขาคอยใช้สัญญาและเล่ห์ลวง ทำให้ผู้คนเผลอเดินตามเส้นทางที่เขาต้องการเพื่อสร้างความแข็งแกร่งให้กับรูปแบบของตัวเขาเอง จุดจบ ของผู้โง่เขลาที่เดินตามคำหวานของเขานั้น มีเพียงความมืดไร้สิ้นสุดที่ปลายลิ้นของเขาเพียงเท่านั้น เพราะฉะนั้นระวังตัวเอาไว้ด้วยล่ะนักเดินทาง และสุดท้ายเราก็มาถึงอาคานาเซรา เจ้าแห่งความต้องการผู้ปกครองและผู้ชี้นำให้เหล่าผู้คนในโลอาคานาแห่งนี้ปฏิบัติตามความต้องการดิบเถื่อนของตัวเอง และยิ่งเหล่าคนพวกนั้นไล่ตามความกระหายอยากมากเท่าใดพลังของเซราดก็จะพรั่งพรูขึ้นตามไปด้วย แต่ถึงแม้เซราดจะเชื่อว่าการล่อลวงผู้คนเหล่านี้ จะสามารถนำเขาไปสู่อิสรภาพที่แท้จริงของตัวเองได้ เขาก็ไม่เคยรู้สึกตัวเลยว่า ยิ่งเขาแข็งแกร่งมากขึ้นเท่าไหร่ โซ่ตรวนที่พันธนาการเขาอยู่ก็ยิ่งรัดแน่นขึ้นมากเท่านั้น เอาล่ะการดูไพ่ของข้าก็จบลงเพียงเท่านี้ อะไรนะ ท่านสนใจอยากจะรู้ต่ออย่างนั้นเหรอ งั้นก็เอาสิหยิบไพ่ที่ท่านต้องการคว้าเอาโอกาสและโชคชะตามาไว้ในมือแล้วข้าจะรอดู ว่าท่าน จะถักทอลวดลายรูปแบบใดออกมา และจำเอาไว้นะ ว่าหากท่านอยากจะรู้เรื่องราวเพิ่มเติมแล้วก็ ซุ้มของข้ารอเปิดบริการให้ท่านเสมอ <laughs>